เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านราคาถูกๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันอีกแล้วนะครับหลังนี้บ้านพร้อมที่ดินโฉนดครับราคาเพียง เจ็ดแสน บาทเท่านั้นมีรั้วรอบขอบชิดนะครับ เป็นบ้านสภาพใหม่นะครับแต่เป็นมือสองครับแต่สภาพยังใหม่อยู่เลยเจ้าของขายเองนะครับ ขายเพราะว่ามีบ้านสองหลังนะครับ ก็คงจะไม่ค่อยได้อยู่นะครับก็เลยขายสักหลังหนึ่งนะครับ ช่วงนี้เศรษฐกิจอย่างนี้ก็ หาเงินไปใช้กันนะครับ มีเนื้อที่นะครับหนึ่งร้อยสิบเจ็ดตารางวากว้างขวางเลยทีเดียวเหลือพื้นที่ไว้ต่อเติมปลูกสร้างเพิ่มได้อีกนะครับจะจัดเป็นสวนหย่อมปลูกพืชผักสวนครัวได้ครับมีโรงจอดรถ ตัวบ้านก็สภาพตามนี้ครับมีรั้วรอบขอบชิดนะครับพื้นที่ทั้งหน้าบ้านข้างบ้านครับ ก็รีวิวดูกันเรื่อยๆครับสามารถกู้ธนาคารได้ด้วยนะครับ เจ็ดแสน บาทเนี่ยนะครับ สวยๆแล้วยังกู้ธนาคารได้ครับคุ้มๆเลยไฟฟ้าประปามีแน่นอนครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนด ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะครับพาชี้เป้า บ้านสวยๆราคาถูกๆให้ได้เลือกกันเป็นประจำทุกวันนะครับก็ฝากกดไลค์ไปด้วยนะครับ ถ้าสนใจหลังนี้ครับสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับไปดูสถานที่จริงกันได้นะครับหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนก็ได้ครับ ติดต่อนัดหมายกับผู้ขายได้ตัวบ้านสภาพใหม่เลยนะครับไม่มีแตกร้าวไม่มีทรุดโทรม ตามนี้เลยนะครับรีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับบรรยากาศเรื่อยๆ สนใจก็ไปดูกันได้ครับพิกัดบ้านหลังนี้อยู่อำเภอโพนทองครับจังหวัดร้อยเอ็ดเนื้อที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดตารางวาครับ มีเพื่อนบ้านนะครับอยู่ในชุมชนไม่เปลี่ยวไม่ร้าง ข้างในก็ก่อฉาบปูกระเบื้องให้ครับพร้อมอยู่ ถ้าอยากให้สวยก็ทาสีรีโนเวทเพิ่มอีกนิดหน่อยครับแต่ตัวบ้านในสภาพใหม่เลยครับ ไม่ดำไม่เปื้อนนะครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้นะครับถ้าหาเบอร์โทรเจ้าของไม่เจอกดที่ชื่อคลิปก็ได้ครับ หรือกดที่ลูกศรก็ได้เช่นกันนะครับก็ติดต่อโดยตรงได้เลยครับทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางนะครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนก่อนจากกันไปก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ